ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางแม่หลุย เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยง เพิ่นบอกว่าถ้าเลขสิเข้าให้ฝันว่าเกี่ยวกับได้สิ่งได้ของ เพิ่นเลยฝัน ฝันว่าได้ปลาขาวเต็มถุงหิ้ว เลขที่เพิ่นเอาไปเสี่ยงจะเป็นตัวใด ลองไปติดตามแม่หลุยได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ลุยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ทั้งหลาย
นะครับ สวัสดีได้อนะครับพี่
อืม
โอ้ยแม่ลุยให้สิบหก
ค่ะ
ออกสิบเก้าเล่า
ค่ะ
อืม
บ่ได้กลับหัวเนาะ
ค่ะ
อืม
เด็กแม่ลุยเขาเล่าดีเด้สังเกตเด้อ
ค่ะ
อืมพี่น้องก็หาได้เลขแม่ลุยไปสิก็อย่าพลาดเด้อนะครับ บางที่ก็ไปฟังเล่าอยู่เนาะแม่ลุยเนาะ
อืม
ก็ลองซ่อมดูนำกันเด้อนะครับ เพราะว่าหลายครั้งที่สิมาน้ำแม่ลุยนั้นไปฟังเล่าก็ย่านพี่น้องเสียโอกาส
ค่ะ
ก็หาอยากลองไปซื้อก็ลองเบิ่งหามักนำ
อืม
ก็ไปซื้อเนาะเลยเนาะอืม
อันนี้ซื้อบ่เป็นเลยบ่ซื้อ
แล้วไปซื้อเหล้าเนาะ
มื้อนั้นแอวซื้อให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งให้ก็บ่ซื้อเว้ย
อืม
บัดบุญรุ่นมามันจังมาออกน้ำก้นเนาะ
อืมเนี่ย
เพราะว่าเฮาหาเทียมออกเลขลาวว่าซั่นเว้ากัน
อืม
ไปยี่รวยก็ไปมักแต่หยังบ่
อืม
สองศูนย์เพิ่น
<laughs>
นำแต่สองศูนย์
เออง่ายดีเนาะ
เลขบ้านเลขที่มันติ
อืม เพิ่นนำอีกบ่บ่สองศูนย์เพิ่น
ว่าเรื่องอืมเอานะครับก็นี่แหละแม่ลุยก็ก็บอกน้ำเนี่ยรู้สึกว่ามาทายเพิ่นหลายเที่ยก็ลอยไปเขาล่าเลยอยู่
นี่สิซื้อเลขลาวหม้องเนี่ย
เออ
ก็ยังว่าหามันออกกันสิบหกก็นำไปติล่ะ
ครับ แต่ว่าอันที่แน่ๆแม่ลุยฟันว่าได้ก่อนล่าสุดก่อนเราจะไปเสี่ยงเนี่ยที่ฟันว่าได้สิบหกเนี่ย
โอ้ฝัน
โอ้กินหม่ำไง
ฝันว่าได้กินหม่ำใหญ่
อืม
ไปยายสายไปซื้อหม่ำมา
โอ้ฝันว่าได้กินหม่ำ
เออเพิ่นเลยว่าอั่นเจ้ากินน้ำข่อยบ่เพิ่นยกขึ้นตอนนี้ล่ะ
อืม
โอ้ยกินตัวแนวมักแล้วว่าเออแนวมักเดี๋ยวสิไปเฮ็ดมาให้กินแล้วว่าบัดนี้หมอรวยเลยว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งแหน่เด้อเลขกันหนึ่งหกกับสี่หกว่าซั่น
เออ
เราก็เลยเขียนสี่เก้าห้ามกลับหัวติ
อืม
เลขที่เฮาไปเสี่ยงมีหนึ่งหกกับสี่หกเพิ่นบ่
เออเออ
นั่นล่ะ
สิบหกกับสี่หกเนาะเอายกยกยก
เออบัดหมอรวยเลยเขียนสี่เก้าลงนำ
ย่านมันย่านมันกลับหัวเป็นคือสิเก่าฟังเล่านะ
เออคือมันออกลาวว่าหั่นว่าติ
เออเออมันเสียโอกาสพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งคันเลขซุมมันหนึ่งหกสี่หกเขานั่นให้มีแนวใดแม่นบ่
เออ
ก็เลยฝันไปว่าเพิ่นเอาปลามาให้มาให้แต่เก่ามันเป็นของเป็นหยังบัดนี้มันบ่แม่นของมันเป็นถุงถุงหูหิ้วเฮาคือซื้อน้ำแข็งนี่แหม
เออ
ที่หม้อกอกอยู่เพิ่นมาให้มีแต่ปลาขาวตัวใหญ่ก็เลยเอา อืมไปเต็มถุงนั่นล่ะแต่ว่ามีถุงเดียว
ได้เอาเลยมาเลย
เอา
แม
มีแต่ปลาขาวใหญ่ก็เลยตีเนาะปลานั้นเป็นแปดเฮาถือมาถุงหนึ่งมันสิเป็นหนึ่งซั่นนี่
่
เอฟซี
โอ้
ตีวางได้กันเฮาก็ตีได้ซ้ำนั่นเนาะ
อืม
หนึ่งแปดเจ็ดแปดก็กลับเอาเนาะแม่นบ่
ครับ ธรรมดาได้ปลา
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน
ธรรมดาก็สิได้ปลาเนาะก็สิเป็น
มันมีแต่ปลาขาวล้วนๆเด้
เจ็ดแปดห้าแปดจังซี่ล่ะ
ปลาขาว
สุเทียเพิ่นสิเอาใส่ของมาให้เฮาแม่นบ่ บัดนี้เพิ่นใส่ถุงหูหิ้วมา ก็เลยว่าใส่ถุงอิหยังมาก็สิเอาอยู่ดอกรอบนี้เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยเอา
ก็ได้ปลาเนาะก็เลยเป็นเจ็ดแปดเนาะ
อืม
อ๋อแต่ว่าที่แน่ๆเฮาก็ต้องจับจุดเพิ่นเด้
อืม
ฟังดีๆนะแม่หลุยเนาะ คือแม่หลุยเอาเลขสิบหกกับสิบหกไปเสี่ยง
อืม
หาสิเลขตัวนี้เขาแล้วก็ขอมีแนวใด
ขอให้มีแนวใดหรือว่าจั่งซี้
ก็เลยเสี่ยงก็เลยว่าคนเอาปลามาให้
เพิ่นก็เลยเอาปลามาให้ที่แรกว่ามันเป็นปลาขาวว่าสิบ่เอาก็เลยว่าเพิ่นเอามาให้ฮอดเรือนฮอดซานเอาอยู่ดอกเลยว่าจั่งซี้ก็เลยถือเอา
อืมก็เลยเดาเนาะ บ้านเลขที่เท่าไหร่แม่หลุย
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์เนาะ
น่ะเข้ากันตัวนี้
เออ
อืม
ก็เลยว่าอั่น
สิบหก
คันบ่เอาก็สิเสียน้ำใจเพิ่นเนาะเพิ่นตั้งใจเอามาให้มันก็เป็นถุงหูหิ้วถุงบักใหญ่แล้ว
ครับ
มีแต่ปลาขาว
แม่หลุยก็อายุพศ สองห้าศูนย์เก้าเลยเนาะ
อืมธรรมดาก็บ่มักดอกปลาขาวแต่ว่าเพิ่นเอามาให้ก็ ย้านเสียน้ำใจเพิ่นก็เลยรับไว้นั่นนะ
ก็บ่แน่เลขสิเสี่ยงเขาแล้วก็เป็นไปได้
อืม
หรือพี่น้องจะไปมักเลขจับปลาเลขอะไรปลาผิดกันแล้วแต่เนาะแต่ว่าที่แน่ๆก็เอาเลขเสี่ยงนี่ล่ะ
ค่ะ เอาเลขเสี่ยงมันเสี่ยง
สิบหกกับสี่หกนี่ล่ะแต่เฮากันสิบเก้าสี่เก้าให้นำเนาะ
อืม
เพื่อกันพลาดเด้อนะครับเพื่อพี่น้องบ่กลับหัวเนาะ ก็อย่าว่าหลายตัวเด้อนะครับหลายตัวคือเล่นสิบหกกับสี่เก้ากับสี่หกไปโลดเนาะ ถ้าพี่น้องมักปลาเออเลขปลาเพิ่นเนี่ยเพิ่นได้ปลาเนี่ยเพิ่นว่าตีเองนี่สิบแปดกับเจ็ดแปดเนาะไม่ลุยตีเองนี่เนี่ยนะครับ
ปลาก็แปด หิ้วมาถุงหนึ่งก็ตีเป็นหนึ่งต้นตัว
ครับตี
มือก็สิเอาอยู่ติกำมา
<laughs> ส่วนใหญ่เขาได้ปลาเขาไปตีเจ็ดเจ็ดแปดห้าแปดนี่แหละ
อืม
แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซีเนาะ
เฮาก็ถือมาจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
อืม
ถุงหูหิ้วแหมมันเต็มอยู่
อันนี้เขาเอาตามผู้ฝันเลยนะครับ
เออมีแต่ปลาแต่ว่า เอฟ ซี สิตีว่าจั่งใดก็
ค่ะ
ผู้ฝันว่าสิบแปด
เฮาก็ตีได้ส่ำนี้ล่ะ
เจ็ดแปดเขาก็ตามเพิ่นว่าเนาะ
ปลาก็แปด
ค่ะ
ถุงเดียวมันก็หนึ่งเท่าตัวเนาะแต่เก่าเฮาตีแหมมันสิตีเป็นจั่งใดปลา
ครับก็ลองคอมเมนต์ออกมาเนาะตีไหนเนาะ
อืม
เอาพี่น้องมาเนาะเพิ่นก็
ฝันน้อยๆส่ำนี้ล่ะ
ใครอยากไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็สามารถไปเที่ยวได้กันได้แม่เลย
อืม
อืม
ฝันดีเด้อนี่ฝันได้ปลาน่ะ
อืม
แม่นฟันดีแล้ว
ถือว่าฝันดี
ฝันน้อยๆเด้ฝันเพิ่นเอามาให้นี่ก็
อืม
ก็ฝันดี
สิได้
แม่นพอนะพอก็การหาแปดน้ำ
ฝันดี
อืม
แต่ว่ามันก็สิหลายตัวเอาตามเพิ่นตีนี่แหละ
ก็ว่านี่ล่ะตัวมันสิออกคือเฮาว่าหกสองบ่เอานี่ล่ะมันบ่ได้ไปกินนำเพิ่น แต่ว่ากำนี่ก็หาเด้เนาะแต่ก็กำเอาเลยถือถุงมาจั่งซี้
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเอาไปเสี่ยงเลยเนี่ย
อืมเอาตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง
อันนี้เพิ่นเอาไปเสี่ยง
อืมเอาไปเสี่ยงเลย
เอาหนึ่งหกกับสี่หกล่ะคันคันเลขสิเข้าก็ฝันให้มันมีแนวใดแหม
เออ
เอาเพิ่นได้ปลาแม่นบ่
เนาะน่าสนใจ
ปลาบ่อยากได้ก็เอาแหม
อืม
เพราะว่าเพิ่นเอาให้ก็บ่อยากได้นำเพิ่นแต่เอาไว้อยู่นี่
แต่เขาเคยเสี่ยงสิแต่เคยได้บ่เอ่ยเคยถืออยู่เนาะ
ถือ
แต่ส่วนใหญ่ไปกินเนื้อบ่
อืม บ่ได้
แต่ว่าเที่ย
คันบ่ได้กินนี่ก็สิได้น้อยๆ
อืม
คันได้เอานี่ก็บ่แน่คือกันเพราะว่าคันคันมันฝันคือเก่านะคันมันเข้าคือเก่าก็แปลว่าได้หรอกเฮาเอาปลานำเพิ่นนี่แหม
เออ เอา บอกคักๆกับพี่น้องเพิ่นผู้ซื้อเพิ่นกล้าลงทุนนำแหน่ สิเอาเลขสิบหก สี่หกหรือสิเอาอันใหม่ให้มักเนี่ย
อันใหม่ติ
ว่าระหว่างกันสิบหกสี่หกนี่
อันฝันก่อนกับ
กับเอาไปเสี่ยงนี่มักกันได
ก็มักอยู่มักนำกันล่ะแต่ว่าก็มักซุมนี้ล่ะ
มักหลายกว่าวะโอ้อันเรียกเอาไปเสี่ยงนี่เนาะ
ก็ เออมักหนึ่งหกสี่หกนี่ล่ะ
สี่หกกับสิบหกนี่วะ
อืม
ตัวมักก็มู ตัวนี้ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี สิมักบ่เนาะ
อืม
เพราะว่าเอาไปเสี่ยงมันว่าล่ะ
อืม
เขาก็เลยว่ามั่นใจทอสิบหกกับสี่หก
แต่ว่ามันบ่แน่นอนเดะเลขซุมื้อห่าลางเที่ยเอาไปเสี่ยงบ่เข้ามันก็สิเข้าบัดนำคนอันอื่น
อืม แม่น
มันเลยบ่มั่นใจปานใดมันเลยบ่เน้นหนักได้แหม
โอ้บ่ บ่มั่นใจคือเก่าเพราะว่าถือควาดกับเอาไปเสี่ยง
เออก็ได้ตัวเสี่ยงก็เลย
ก็ไปได้ตัวเสี่ยงกับตัวอันแต่จะเรียกเฮียนเขาเจ้าน่ะ
เออ เออ
อ๋อที่ว่าเราถือ
เป็นจังซั่นแม่นบ่
อืม
ว่าเราถือคนวัดว่า
ครับคือซั่นล่ะ
ถือบ้านเลขที่ย้ายน่ะนะ
เออถูกอยู่ก็ใช้หนี้เพิ่นก็เหลือบ่หลายบาทดอก
อืม
เพราะว่ามันตัวบ่มัก
ไม่ลุยกับสองงวดซ้อนน่ะเด้เนาะ
อ่าตัวบ่มักก็สิ
จนว่าบ่เอาลงพู้นล่ะตัวบ่มักสองหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องรออีกเทื่อนึงเราโค้งสุดท้ายเนาะ
คงสุดท้ายแล้วจังแม่นติ
อืมโค้งสุดท้ายอย่างแม่นโค้งสุดท้าย
มันคนมัก
เลยว่าได้ปลาพอลุงรวยว่าเอาไปเสี่ยงเบิ่งแหน่เพิ่นเขาเจ้าเอาปลามาให้มันก็สิออกได้เทิงสองคลิปเลย
หรือเจ้า อืมเนาะก็เป็นไปได้เดี๋ยวต้องรอมันโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึง
อ่าเออ
ค่ะ
อืมเพื่อว่าหาเพิ่มมีการเปลี่ยนแปลง
คันเว้าเรื่องมักก็มักหนึ่งหกนั่นล่ะมันเป็นบ้านเลขที่เจ้าของ
เออ
หนึ่งหกศูนย์เนาะ
ครับ
สิบหกนี่มันก็บ่ทันออกจักเที่ย
อืมเอาก็ลองเบิ่งเนาะเว้ย
ก็ว่าอยู่เดะมื้อนั้นสิบหกมันสิออกลาวมันเพิ่นมาออก
ออกสิบเก้า
สิบเก้า
เออ
ข้อยก็ลืมกลับหัวทุกมื้อลืมกลับหัว
วัน มันออกสิบเก้า
เออ
ข้อยก็มันลืมคักลืมแหน่แต่บ่
ที่ผ่านมาวันจันทร์เนาะ
อืม นั่นล่ะคันมักก็มักที่หนึ่งหกกับสี่หกล่ะแต่ว่าฝันบ่หันมันมามักออกเลข เลขเอาไปเสี่ยงบ่ออกมาออกเลขนำก้นนั้นอันที่ตามหลังแหม
เสียง เออ
บ่หันมัน
เลขเอาไปเสี่ยงมันบ่ออกมันบ่ออกเลขที่เขาฝันพี่
เออ เออ
นั่นล่ะความหมายเพิ่นมันก็เลยย้านย้านเป็นเจ็ดแปดกับสิบแปดก็เลยลกให้อืม
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่น้องซื้อแปดห้าก็ได้คือกัน
อืม
อืม
มันก็เลยว่าสิเน้นตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้บัดนี้เพราะว่าฝันมันไปจั่งซั้น
ครับ
มันบ่แน่เนาะจักมันสิไปตัวใด
อืม เราเอาไปเสี่ยงมันตัวเสี่ยงบ่ออกมันมาออกตัวได้ปลานี่เป็น
มันสิอันนี้
เท่ก็เป็นไปได้กันเนาะ
ได นั่นล่ะบ่งั้นเอาไปเสี่ยงเพิ่นบ่ได้เนื้อแหม
เอาพี่น้อง พี่น้องก็ไปเสี่ยงซอยกัน
บัดนี้เราก็สิเอาตัวหนึ่งแปดนี่ไปเสี่ยงอีกก่อนบัด
เออ
ซื้อหมดซุตัวโลด
เออ
บอกเอฟ
จั่งบ่พลาด
ซีลงทุนเอาโลดอย่าเอาตัวละหลายแต่ว่ามื้อแลงก็สิเอาไปเสี่ยงให้อยู่หนึ่งแปดนี่ลองเบิ่ง
เออเอาไปเสี่ยงเลยสิบแปดสิบสิบแปดกับเจ็ดแปดเสี่ยงให้นี่เด้อ
เออเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งมันสิเข้าตัวใด
เออ
หนึ่งหกกับสี่หกน่ะมันผ่านไปแล้ว
เออมันได้แล้ว
เออต้องเอาตัวใหม่ไปบัด
ตัวแม่ไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม
ให้บ่ได้หยังก็แสดงว่าสิบหกเขาเขาสิเนาะ
เออ
ก็เป็นไปได้กันเด้
คันคันมันบ่มีหยังมาเราก็คือเอาตัวเก่าเราไปซื้อ
ครับ เอาก็สรุปเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อืม
ค่ะ
สรุปว่างวันนี้แม่ครับแม่ลุย เพิ่นฝันนะครับ ฝันว่าสามีเอาหม่ำใหญ่มาให้นะครับอืม
อืม
เพิ่นก็เลยตีสิบหกสี่หก
เอฟ ซีเพิ่นสิว่าโอ้คือหลายใจแท้
บาดนี้ ก็เลยเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงนะครับ
อือ
เสี่ยงล่าสุดเลยมาฝันว่าได้ปลาบักหลายนะเป็นปลาขาวถุงหนึ่งนะครับเพิ่นก็เลยตีมาเป็นสิบแปดกับเจ็ดแปด
อืม คันฝันว่าคนตายนั่นมันจั่งแม่นว่าเนาะมันโดนแล้วบ่
ครับ แต่ว่าเฮาก็เลยต้องย้ำทีนึงเพื่อความเข้าใจว่าเพิ่นเอาสิบหกกับสี่หกไปเสี่ยง
อืม อืมมันได้มาจั่งซั้นเออ
ก็เลยฝันว่าได้ปลานะครับ แต่ว่าปกติปลาน้ำแน่เพราะว่า
ปลากับแปดถุงยางถุงเดียวเนาะ
อืม
ถุงหนึ่งก็ตีแปดหนึ่ง
เดี๋ยวแต่ล็อกโค้งสุดท้ายก็ได้เดี๋ยวพอเราไปเสี่ยงอีกเลขสิบแปดกับเจ็ดแปดเนี่ยให้มันต้องมีอะไรก็แสดงว่าเลข
เลขเข้าแล้ว
เออชุดแรกเขาแล้วเนาะสิบหกกับสี่หกเด้อนะครับให้โชคประมาณนำความฝันเมลุยเด้อนะครับขอบคุณหลายๆที่แบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในทาง เอฟ ซี นะอืม
ค่ะ
เออหรือพี่น้องจะข้านทางกับเชียงเรื่องเล่าอะไรกัน
ค่ะ
เอฟซีก็ตีเอาคือกันล่ะฝันว่าได้ปลาเต็มถุงน่ะเนาะ
เพราะว่า เออแม่หลุยเราเคยได้อยู่
หาเพิ่นตีได้
นะครับ อ้าวช่วงประมาณนั้นแม่หลุยเด้อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ